คลิปนี้จะอธิบายเกี่ยวกับระบบ พวกชุดเกราะนะครับ เป็นภาพรวมนะครับสำหรับมือใหม่นะ มันอาจจะงงว่าฉันงงมากว่าชุดเกราะคืออะไร ฉันจะเลือกใส่อะไรยังไงนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเป็นภาพรวมนะ แต่ไม่ได้มานั่งอธิบาย skill อะไรนะครับ อันดับแรกเลยอ่ะตอนที่คุณเล่นเนื้อเรื่องอ่ะคุณจะมีชุดเกราะ1แถว เป็นแนวตั้งอ่ะ1แถวนะครับ1แถวอย่างนี้นะเขาเรียกว่า1แถว low rank นะครับ ในการเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมาก คุณเลือกชุดเกราะที่เป็นอยู่ข้างล่างสุดเอาไว้นะครับ เพราะว่ายิ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็ยิ่งมีพลังป้องกันของชุดเกราะเยอะ มันก็จะเพียงพอที่จะทำให้คุณแบบเล่นง่ายขึ้นแล้วก็จบเนื้อเรื่องหลักได้ จบนะ ยิ่งล่างยิ่งดี โดยไม่จำเป็นจะต้องตีบวกก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตีบวกก็ได้ เกมมันไม่ได้แบบขนาดนั้นนะ เก็บทรัพยากรกันตีบวกไว้นะครับ ทีนี้พอคุณจบเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นระดับ high rank คือขึ้นเหมือนเนื้อเรื่อง end game ที่มีระดับความยากสูงกว่าเนื้อเรื่องหลักนะครับ ทีนี้มันก็จะมีปลดล็อกชุดเกราะแถบ high rank ขึ้นมา ซึ่งการใช้ craft ชุดเกราะแถบ high rank เนี่ยก็คือการสู้มอนของ high rank นั่นเอง แล้วมันก็จะปลดล็อกชุดเกราะต่างๆนานาให้คุณ craft อันนี้ก็เหมือนกันครับ ชุดเกราะของ high rank คือพลังป้องกันยิ่งอยู่ข้างล่างมันก็จะยิ่งแรงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นอย่างอื่นก็คือ เราอาจจะต้องมานั่งคำนึงถึงสิ่งอื่นๆด้วย ไม่เหมือนกับ low rank นะครับ สิ่งที่ high rank ต่างจาก low rank ก็คือชุดเกราะของ high rank เนี่ยจะมี skill ที่ค่อนข้างจะชัดเจน ว่าชุดแต่ละชุดมี skill อะไรเด่นด้านไหนนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น skill ที่ชื่อคล้ายๆกับ ตัว gem ที่ใส่เข้าไปอัญมณี แต่ในเกมนี้เขาเรียก gem ว่า decoration นะ แต่มันยาวอ่ะเรียกว่า gem แล้วกัน มัน skill เดียวกันกับไอ้ที่ gem ที่มันใส่เข้าไปในชุด แต่ประเด็นคือเราก็ต้องรู้ว่ามันมีกี่รูไง เราถึงจะรู้ว่าชุดนั้นเนี่ย มันใส่ gem อะไรได้บ้าง ใส่เพชรอะไรได้บ้างนะครับ สรุปคือ 1 คุณจะต้องใส่ชุดเกราะ high rank ใน end game อย่างแน่นอน 2 เราต้องใส่ชุดที่ดูจากข้างล่างขึ้นมา เพราะว่ายิ่ง defense เยอะยิ่งดีถูกไหมแต่แทนที่จะดู defense อย่างเดียวอ่ะเราก็ไล่ขึ้นมาเนี่ย เราก็ดู skill ของชุดด้วย 1 ว่ามันเป็นชุดที่เหมาะสมกับชุดเราสายการเล่นของเรา สมมุติว่าผมใส่ ชุดที่เน้นหลบหลีก แต่ผมดันไปใส่ไปเล่น skill ไปเล่นตัวโล่ มันก็ไม่มีประโยชน์ สมมุติว่าผมไปใส่ ไอ้ skill ที่เกี่ยวกับการป้องกันแล้วมันโล่มันแข็งหรืออะไรก็ตาม แต่ผมดันไปใส่ สายพลิ้วสายจุกสายหลบ ก็ไม่มีประโยชน์เข้าใจไหมเราก็ต้องไป mix and match ระหว่างชุดที่มันอยู่ล่างๆ ที่มันเป็น defense เยอะๆ กับ ตัว skill ของชุด และ สิ่งที่ 3 ที่ต้องคำนึงนะครับ ก็คือช่องของ gem ที่ใส่ 1. เน้นล่างๆเอาไว้เพื่อที่จะ เอาพลังป้องกันเยอะๆนะครับ 2 ที่ต้องคำนึงถึงก็คือ skill ของชุด ว่ามีอะไรติดมาเหมาะสมดีไหม และก็ 3 ช่องของ gem ที่เรามีกี่ช่องขนาดของ gem เท่าไหร่ เอา 3 อย่างเนี้ยมาชั่งน้ำหนักกัน แล้วก็เลือกที่จะใส่โดยอาจจะไม่ต้องเป็นเซตเดียวกันก็ได้นะครับ แต่มันจะมี skill ของเซตชุดเกราะด้วยนะว่าเซตชุดเกราะเนี้ยถ้าคุณใส่กี่ชิ้นแล้วจะได้ skill ของเซตมาด้วยอะไรเงี้ยแต่ผมยังไม่พูดถึงเซตในคลิปนี้เพราะว่าเป็นแค่เบื้องต้นนะครับ โอเค วิธีการนะครับ 1ไอเรื่องของ Defense น่ะคงไม่มีปัญหา Defense คือยิ่งล่างยิ่งดีถูกไหมครับ ยิ่งอยู่แถบข้างล่างยิ่งดีนะ2แล้วดู skill ยังไงนะครับ เวลาคุณเลื่อนแถบ skill อ่ะในคอมผมไม่รู้นะ แต่ว่าในเพลย์เนี่ยคุณเลื่อนแถบ LR ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมี หน้านี้หน้าที่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ที่มี Constitution Level 1 Marathon Runner Level 1 นั่นแหละคือเป็น skill ของชุดที่ติดชุดมา ถ้าคุณเลื่อนดูนะครับ คุณจะเห็นว่าชุดเนี่ยมันจะมี 2 รูปแบบนะครับ2แฟชั่น เป็นแฟชั่นสีเขียว แล้วก็แฟชั่นสีเหลืองนี้นะครับไอ้ตรงนี้ไม่ได้มีความแตกต่างใด ๆ เลย มันเป็นแฟชั่น 2 รูปแบบของ 1 ชุดเท่านั้น นะครับ ซึ่ง มันเหมือนเป็นชุดของผู้ชายผู้หญิงในสมัยก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเขาไม่ได้แยกเพศชายหญิงแล้วก็เหมือนเป็นแฟชั่น 1 แฟชั่น 2นะครับ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ไม่แตกต่าง อันนี้ไม่แตกต่าง คุณก็เลือกที่ skill ที่โอเค แล้วก็เลือกแฟชั่นที่คุณถูกใจไปเลย ถ้าคุณ craft เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นทั้งชุดที่อยู่ในสต็อกแล้วก็เป็นแฟชั่นได้เลย คุณไปเปลี่ยนแฟชั่นได้ ใครงงว่าเปลี่ยนแฟชั่นยังไงไปดูคลิปแฟชั่นที่ผมทำไว้ นะครับ ทีนี้มันจะมีข้อแตกต่างอันที่ 2 คือบางชุดเนี่ยมันจะมีชื่อเดียวกันแต่เป็นอัลฟาและก็เบต้า นะครับ อย่างที่ผมเลื่อนให้ดูนี้นะครับ อันนี้เป็น เซตอัลฟานะครับอัลฟา1อัลฟา2แล้วก็เบต้า1เบต้า2แน่นอนว่าอัลฟา1กับอัลฟา2เนี่ยอันเนี้ยไม่มีความแตกต่างยกเว้นว่าแฟชั่น เบต้า1กับเบต้า2ก็เหมือนกันไม่มีความแตกต่างยกเว้นแฟชั่น นะครับ แต่ชื่อเดียวกันอัลฟาเนี่ย มันต่างจากชื่อเดียวกันเบต้ายังไง มันต่างกันตรงที่ skill ที่ ติดชุด กับช่อง gem มันจะเป็นอย่างเงี้ยหมดเลยนะ อัลฟากับเบต้าคืออัลฟาเนี่ยมันจะมี skill ของชุดติดมาเยอะกว่า แต่มีช่อง gem น้อยกว่า ในขณะเดียวกันเบต้าตรงกันข้าม จะมีช่อง gem เยอะกว่า หรือดีกว่า แต่ช่องไอตัว skill ของชุดเกราะน้อยกว่า นะครับ ทีนี้มันก็ต้องไปชั่งน้ำหนักเอาแหละว่า ถ้าสมมุติว่า ชุดนั้นๆน่ะมี skill ตรงกับสายคุณมากๆและดีมากๆคุณก็อาจจะเลือกเอาอัลฟา ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามันดีบางส่วน ไม่ได้ดีทั้งหมด ก็คือใส่ ขอใส่แค่นิดเดียวอ่ะแค่ไม่ต้องแบบเต็มสูบอ่ะนะครับอย่างอันเนี้ยมันมี skill Agitator Level 2 แล้วก็ Adaptability 1 อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงว่ามันทำอะไรได้นะสมมุติว่ามันเป็นตรงกับสายการเล่นของคุณทั้ง2อันเลยนะครับคุณอาจจะ ใส่ไปเลย โดยไม่ต้องคำนึงถึงว่ามีช่อง gem หรือมีมากมีน้อยนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเลื่อนมาที่ beta จะเห็นว่า skill Agitator มันลดไป1ขีด แทนที่มันจะมี2ขีดเหมือนอัลฟาใช่ไหมมันลดไป1ขีดแต่ทดแทนด้วย ช่อง gem ที่เพิ่มมา1ช่องนะครับ ช่อง gem ดูตรงไหนครับช่อง gem ดูที่คำว่าสล็อตข้างบนข้างล่างเลข60ข้างล่างเลข60ตรงกลาง ทางขวาบนหน้าจอเห็นไหมผมก็ชี้ไม่ได้ขอโทษด้วยนะข้างล่างเลข60สีเขียวอ่ะมันจะมีรูป gem ใหญ่ๆเป็นรูปเพชรใหญ่ๆและมีรูปหมวกอ่ะ อันนั้นแหละคือเป็นตัวบ่งบอกว่ามีช่องใส่เพชรเม็ดใหญ่1ช่อง นะครับขีดขีดคือช่องที่2ช่องที่3ไม่มีใส่ได้แค่ช่องเดียวแล้วก็ที่มันเป็นรูปหมวกคือมันเอาไว้ใส่ gem เฉพาะเกี่ยวกับชุดเกราะ gem เกมนี้มันมีเป็นการแยกว่าเป็น gem ของอาวุธกับชุดเกราะมันบอกชัดเจนว่ามันต้องเป็น gem ของชุดเกราะนะหรือคุณจะกด LR มาดูแถบนี้ก็ได้ก็จะบ่งบอกชัดเจนว่ามันเป็น gem ขนาดไหนนะครับแล้วใส่อะไรอยู่ชุดนี้เรา craft ไว้หรือยังบางชุดเรา craft ไว้แล้วเราใส่ gem คาไว้มันก็จะบอกตรงนี้ว่าใส่ gem อะไรอยู่อย่างอันนี้ชัดเจนว่าเป็น gem เม็ดใหญ่นะ1ช่องถ้าคุณเลื่อนมาข้างบนจะเห็นว่า no slot no slot คือไม่มี gem นะครับเนี่ยเราก็มาชั่งใจว่า ไอ อาวุธหรือไม่ใช่อาวุธสิชุดเกราะในแต่ละส่วนนะเราจะเอาอันที่มี gem เยอะๆ skill น้อยๆหรือ skill เยอะๆ gem น้อยๆนะครับเนี่ยเรามายกตัวอย่างที่ ข้างบนที่มันมีอัลฟาเบต้าอีกสักอย่างหนึ่งอย่างไอ้บังโก้เนี่ยจะเห็นว่าบังโก้อัลฟามี gem เม็ดกลาง1รูแต่ถ้าลงมาข้างล่างเนี่ยจะมี gem เม็ดกลาง2รูนะครับเห็นไหมนี่คือข้อแตกต่างแต่มาดูที่ skill นะครับอัลฟาจะมี skill Palico Rally Level 2กับ Counter Strike Level 1ในขณะที่ตัว beta จะมี Counter Strike Level 1อย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันนะครับ พอรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็มานั่งเลือกว่าหมวกอะ เราต้องการอันไหน เรามาเลือกชุดเกราะต้องการอันไหน แต่ละอันเนี่ย part ของ ชุดเกราะมีอยู่5 part เราก็มาเลือกเอาว่าอันไหนบางอันเราอาจจะเลือกที่มันเป็นอัลฟาบางอันจะเลือกที่มันเป็น beta บางอันเน้น skill บางอันเน้น defense หรืออะไรก็แล้วแต่ มาบวกลบนะครับพอเราเลือกชุดที่เราจะ craft หรือสวมใส่ได้แล้วนะครับเราก็ไปใส่ gem อีกทีหนึ่งซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับว่า gem นั้นอ่ะเราควรจะใส่ gem อะไรดีแล้วก็ตรงกับสายการเล่นเราไหมอย่างไรนะครับ ตามช่องของ gem ที่มีทั้งหมดนะครับ อันไหนที่เราเล็งไว้แล้วแล้วมันยังวัตถุดิบยังไม่พอนะครับเราก็ จดจำไว้ว่า มันเป็นชุดของ monster ตัวไหนนะครับแล้วเราก็ไปล่า monster นั้นซ้ำๆจนได้ แล้วเราก็สามารถกดสามเหลี่ยมแล้วก็ mark ไว้ได้นะ add to wish list add to wish list คือเหมือนเป็นการทำสัญลักษณ์ไว้ว่า wish list อะเข้าใจไหมทำสัญลักษณ์ไว้ว่าเราอยากได้ไอเนี้ย แล้วเวลาเราไปฟาร์มซ้ำๆจนกระทั่งวัตถุดิบมันพอมันจะขึ้นแจ้งเตือนมาว่าวัตถุดิบพอแล้วนะมา craft ได้แล้วนะครับมันจะทำให้เกมอ่ะมันมีจุดมุ่งหมายว่า เฮ้ยเราจะสู้ไปเพื่ออะไรอ่ะ แบบเนี้ยอาวุธก็เหมือนกันชุดเกราะก็เหมือนกันมันก็จะเป็นตัวแบบตั้งเป้าไว้ว่าเราจะฟาร์มหรือสู้ไปเพื่อ craft อาวุธในดวงใจเพื่อจะให้บิวหรือชุดของเราครบเซตนะจะไปสร้างอาวุธที่เราชอบนะที่มันเล็งไว้นะอะไรแบบนี้นะครับมันก็ได้มีเป้าหมายมากกว่าสู้เพื่อความมันอย่างเดียว นะครับ สมมุติว่าผมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะแล้วเราอยากจะ
See you later. Sure.
ไปแต่ง gem ของเรานะครับผมไม่แน่ใจว่าแต่งที่ blacksmith ได้หรือเปล่าเพราะว่า ปกติผม นี่ไงเนี่ยพอ ปกติผมไปแต่งในแคมป์เนี่ยครับคือ พอสมมติว่าเราแต่ง ชุดอะไรเสร็จใช่ป่ะนะครับเรา craft เราแต่งชุดอะไรเสร็จที่ blacksmith แล้วใช่ไหมเราก็มาตรงนี้นะครับซึ่งปกติเรา craft แล้วเนี่ยเรามันจะมีคำสั่งให้เรากดใส่ได้เลยพอเราใส่ได้เลยปุ๊บเราก็มาตรงนี้ถ้าเรายังไม่ใส่เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับที่ equipment change equipment ในแคมป์ก็ได้ที่ blacksmith ก็ได้ แล้วเราก็มากดอย่างนี้นะครับ กดขวานะครับ กดขวาเนี่ยมันก็จะมีช่อง gem อ่ะอย่างอันเนี้ยช่อง gem หมวก3อันอันนี้ช่อง gem ของเสื้อเกราะ2อันนะครับเพราะว่าเสื้อเกราะมันมีแค่2รูนะครับอันนี้เสื้อแขน2อันเสื้อไอ้กางเกง2อันแล้วก็ ไอ้เสื้อขา2อันเนี่ย ไอ้ส่วนขา2อันแล้วผมก็ใส่ gem อะไรที่ผมมีว่ากันไปอย่างเงี้ย เนี่ยใส่ gem ว่ากันไปที่มันตรงกับสายการเล่นหรือไม่ตรงก็ว่ากันไปเงี้ย แล้วเราก็ไปลุยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของอาวุธซึ่งไม่เกี่ยวกันนะอันนี้เป็นของอาวุธ นะครับ โอเคไหมอาวุธนี่คือของอาวุธหลักของผม3อันแล้วก็อาวุธรองของผมอยู่นี่อันหนึ่งนะครับ อันนี้คือ ประมาณนี้นะครับสำหรับหลักการหรือวิธีการเลือกไอชุดนะครับผมอ้อลืมไปถ้าสมมติว่าคุณ Mix and Match ตัวชุด กับ gem เรียบร้อยแล้วรู้สึกว่า มาดูถ้าคุณรู้สึกว่ามาดูหน้า gem โดย ขอโทษหน้า skill โดยรวมแล้วมันขาดเหลืออะไรนะครับขาดเหลืออะไรอะไรที่มันแบบมันเหลืออีกแค่ช่องเดียวอ่ะแล้วมันจะเต็มหรือ มันแบบอยากจะอัดเพิ่มเข้าอีกคุณอาจจะมาที่ talisman นี้ talisman นี้ก็เหมือนเป็นเครื่องประดับที่จะช่วยเสริม skill อะไรก็ตามได้อีกนิดหน่อยนะครับเสริม skill ได้อีกนิดหน่อยไอ้ตรงนี้ก็ไป craft ได้ที่ blacksmith ด้วยเช่นกันก็จะเป็นการดันสิ่งที่คุณใส่ในชุดในเสื้อใน gem ต่างๆให้มันมีประสิทธิภาพเสริมขึ้นไปอีกนะไอ้พวกนี้มันจะ sync มันจะเชื่อมโยงกันนึกออกไหมแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะ craft สร้อยคอนี้แล้วมันยัง วัตถุดิบยังไม่พอนะครับ คุณก็ไปเหมือนเดิมครับไปฟาร์มนะครับเนี่ย ไอ้สร้อยคอเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ talisman นะครับ
What are we making today?
เนี่ย talisman นะครับ นี่ก็จะเป็น skill อะไรคุณก็อ่านเอานะครับอย่างคือแต่ละอันเนี่ยมันปกติแล้วมันก็จะมี skill เดียวแหละนะยกเว้นว่าคุณไปอัปเกรดนะครับถ้าคุณอัปเกรดเนี่ยมันก็จะเป็นการเป็นบวก2 skill นั้นบวก2บวก3ไปเรื่อยๆแต่แน่นอนว่าการอัปเกรดมันก็ใช้ทรัพยากรนะแล้วแต่ว่าคุณจะอัปเกรดอะไรแต่ว่าคุณจะ ต้องมี
What are we making today?
อันตั้งต้นก่อนนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่างหากให้นะแต่ว่าคลิปนี้มันเกี่ยวกับชุดเกราะก็ประมาณนี้นะครับ เอ้ยชุดเกราะเนี่ยมันจะมีการตีบวกด้วยลืมไปนะครับ
Anything catch your eye?
การตีบวกของชุดเกราะนะครับ ก็คือคุณจะต้องสร้างก่อน
Look good?
<laughs> คืออันดับแรกอะถ้าเป็น เกือบจะปิดคลิปแล้วเกือบลืมพูดถึงการอัปเกรดนะครับคืออาวุธมันอัปเกรดไม่ได้อาวุธธรรมดามันอัปเกรดได้มันได้แต่อาวุธเขียวแต่ชุดเกราะมันอัปเกรดได้ลืมพูดนะครับ คือชุดเกราะที่คุณยังไม่ได้ craft มันจะอัปเกรดไม่ได้แน่นอนเพราะว่าคุณยังไม่เป็นเจ้าของไง ถ้าเกิดว่าคุณไปกด ชุดที่คุณยังไม่ได้เป็นเจ้าของมันจะขึ้นอย่างนี้ว่าคุณจะ
Look good?
craft ไหมถ้าวัตถุดิบคุณพอนะ ถ้าวัตถุดิบคุณไม่พอมันก็จะมืด แล้วก็กดไม่ได้นะครับกดอะไรไม่ได้อันนี้วัตถุดิบคุณไม่พอไอ้ที่สีแดงๆคือวัตถุดิบไม่พอก็ไปหามา ถ้าวัตถุดิบคุณพอมันก็จะเป็นอย่าง นี้แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของอยู่แล้วนะครับแล้วคุณก็กดกากบาทขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าอัปเกรดหรือ
Ready to work.
forge นะครับ forge คือเป็นการสร้างซ้ำ นะครับสร้างซ้ำมาเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะผมก็ไม่เคยสร้างซ้ำนะแต่ว่าอัปเกรดคือการ อัพเลยนะครับก็คือพออัพเนี่ยมันก็จะต้องเติมแร่หรือแต้มให้มันเพียงพอกับที่มันต้องการที่มันบอกนะครับ ข้างล่างตรงรูปหมวกข้างล่างมันเขียนว่า 0/5,000 point หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณจะตีบวกชุดเกราะนะครับ ให้มันมีระดับเพิ่มขึ้นมาจากเลเวล1เป็นเลเวล2เนี่ยคุณจะต้องใช้ 5,000 แต้มนะครับสมมติว่าผมจะใช้เนี่ยเป็น 5,000 แต้ม มันจะกลายเป็นเลเวล2เห็นไหมที่มันเป็นสีเขียว 2/7 หมายความว่าหมวกอันเนี้ย มันอัปเกรดได้ถึงเลเวล7นะครับจาก Defense 1 66 เลเวล1อ่ะ Defense 66 พออัปเกรดมันจะกลายเป็น 68 นะครับหมายความว่า ถ้าเกิดว่า เราอยากจะอัปเกรดให้มันแข็งๆมากๆเราต้องอัปเกรดถึงเลเวล7นะครับซึ่งคุณจะต้องใช้แต้มถึง 35,000 เนาะเพราะว่า1เลเวลมันใช้7มันใช้ 5,000 นะครับ7เลเวลก็ 35,000 ถูกแล้วล่ะ35,000นะครับก็ต้องใช้แต้มพวกนี้ระเบิดระเบ้อเลย นะครับไอ้แต้มพวกนี้ก็ไปหาจากกิจกรรมต่างๆนะครับหรือว่าจะแลกจาก NPC ต่างๆทำ quest ต่างๆนะไอ้แต้มพวกนี้นะ เนี่ยผมถึงบอกว่าไอ้ตอน low rank คุณไม่ต้องแลกหรอก ไอ้คุณไม่ต้องตีบวกหรอกนะเพราะว่ามันเปลืองไอ้พวกนี้แร่พวกนี้คุณตีชุดที่คุณคิดว่าคุณจะใช้จริงๆตอน end game จริงๆเนี่ย ค่อยตีบวกดีกว่า นะครับยกเว้นว่าคุณจะใช้ไอ้อันก็แก๊กไก่กาเนี่ยตอน low rank อันนี้ก็ใช้ไปแต่ว่าไอ้พวกข้างล่างเนี่ยคุณเก็บไว้นะครับเก็บไว้ใช้กับตอน high rank ดีกว่าเพราะว่ามันใช้แต้มสูงมากๆจริงๆนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับการชุดเกราะนะหวังว่าคงจะมีเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่แล้วก็ อย่าลืมดูแล้วคอมเมนต์ด้วยผมจะได้รู้ว่ามีคนดูมีประโยชน์ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปอยู่นะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้MaoGamingลาไปก่อนครับสวัสดีครับ